สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ เจ้าพ่อรถแห่ภูสิทธิ์ออนทัวร์นะครับนี่
ครับสวัสดีครับผม
นี่ วันนี้ก็ เสี่ยสันทำอะไรครับ
ทำโครงรถแห่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นโครงรถแห่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหลังคาก่อน เท่าไหร่ครับ ลงทุน
ยัง ไม่แน่นอนครับแต่เหล็กนี้
คร่าวๆประมาณ ยังรถแห่หนึ่งคันเนี่ยลงทุนประมาณเท่าไหร่
สี่ล้านห้าล้าน
ต้องมีประมาณสี่ล้าน ตัวนี้ไม่ไม่ใช่รถห้างใช่ไหม ถ้ารถห้างไม่ได้
รถห้างรถห้างไม่ได้ไม่ได้
ถ้ารถห้างก็ต้องมี
รถรถห้าง
สองล้านกว่าเนาะ
รถรถห้างเฉพาะรถมันตกไป เตะสามล้านเลยครับ สิบสองล้อนะครับ
สอง สิบสองล้อ ตัวนี้เอา เอส เจ็ดร้อยมานะครับ เอาเฉพาะขึ้นโครง
เหล็ก ชุดโครงถ้าถ้าถ้าเหล็กก็ประมาณสี่แสน
สี่
สามแสนกว่า
สี่แสนนี่ยังไม่ได้รวมเพ้นลายพวกอะไรเยอะระบบไฮดรอลิกเหรอ
ยังครับ
นับยัง
อันนี้ใช่ใช่พวกแฮนด์ลิกด้วยประมาณตีไปสี่แสนแหละ
พวกไฮดรอลิกด้วย สี่แสน รถอีกรถก็ไปล้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้เอาไอ้เจ็ดร้อยมาประมาณหนึ่งล้าน
ครับ
หนึ่งล้าน เครื่องปั่นเท่าไหร่นะ
เครื่องปั่นราคาบ่
ห้าแสน
ห้าแสนกว่า
ประมาณห้าแสนเครื่องปั่นก็ครึ่งล้านแล้วครับ เครื่องปั่นครึ่งล้าน เครื่องเสียงเหรอ
เครื่องแสนล้านแปด
ล้านแปดได้หมดไหม
ได้หมด
ได้หมดประมาณล้านแปดตกไปเท่าไหร่ล่ะ
ครับ แต่ถ้าถ้า อัพเป็นชุด ชุดมีเกรดหน่อยก็ เยอะกว่านี้ ครับแต่นี่ก็เกรดดีแหละก็คือ เกรดก็คือพวกดอกลำโพง
เนี่ย
ครับพวก power ก็ของเอกซาว
ตัวนี้ก็จะใช้ระบบเสียงของเอกซาวเราจะขึ้นเองไหมนี่
ขึ้นเองครับ
แล้วพวกงาน ลวดลายพวกเพ้นท์ล่ะ
เพนเอาไปที่ชัยภูมิ
จะไปหาเสียเอก
ครับเพราะว่าพวกโครงพวก ตู้นี้เอามาขึ้นเองหมดเลย
อืมตัวนี้ก็จะเป็นโครงหลังคานะครับ ก็จะไปใช้เหล็ก อู้หลังคาพวกนี้ หลังคาก็หนักก็เรื่องเหมือนกันนะนี่
หนักครับ
เราจะมุงเลยนี่
มุง
ฮะปูอะไร ปูแผ่นเหล็ก
เป็นเหล็ก
เหล็กบางวะนี่
สองมิลเออ
มิลสองไหมหรือสองมิลมันก็หนักดิ
สองมิลนั้นปูปูพื้น มิลสองปูหลังคาแล้วก็
หืม
แผ่นแผ่นแปะแปะข้าง มิลสอง
มิลสองเราใช้เหล็กทั้งหมดใช่ไหม
ครับ
แล้วไอ้แผ่นกันฉนวนกันความร้อนล่ะ
อันนั้นใส่ วี ไอ พี เอา
ฮะ
ใส่ วี ไอ พี
ไอ้อันนี้เอา
ครับ
อ๋อ
เหมือนรถผมที่ใส่อยู่
มันจะได้ไม่ยุ่ยเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นพวกฉนวนกันความร้อนเนี่ย ก็ไม่ได้ใช้โครงเยอะนะครับแต่เป็นใช้รางสีนะครับตัวตัวพื้น จะเป็นรางสีสอดนะ ตั้งงบไปเท่าไหร่สัน
ไม่แน่นอนเลยครับ
คร่าวๆดิเราต้องมีในใจเอาเรามีงบเท่าไหร่นี่
ประมาณห้าแสน
ห้าแสน
ครับ
ห้าแสนนี่โครงเอาเบ็ดเสร็จจนแห่ได้
เบ็ดเสร็จเห็นได้ก็ อะไรตู้อะไรด้วยก็ประมาณ ล้านกว่า
ล้านกว่า
เพราะว่า
สี่ล้านพอไหมเอารถแห่คันหนึ่งที่เราทำเนี่ย
ไม่พอ
สี่ล้านไม่พอ
ไม่พอครับ ประมาณนั้นแหละประมาณสี่ล้านแหละบางทีอาจจะเกิน
ต้องไงต้องเกินเนาะต้องมีสี่ล้านห้าเป็นอย่างน้อย
ครับ ครับ ครับ
แล้วคันเก่า
เฉพาะเฉพาะ เฉพาะอ่า โป๊สโป๊สีก็ ตกไป แสนกว่าๆแล้ว
แสนกว่า
ครับไม่ไม่ไม่ยังไม่รวมสีนะเพ้นอีก
อืม
ครับ
เพ้นอีก ชุดเวทีเปิดข้าง อันนี้ลำโพงหมุนไหมเนี่ย
มุนหน้ามุนหลัง
ลำโพงหมุนหน้าหลังหน้าหลังด้วย
ครับ
จะเป็น เอส เจ็ดร้อยครับมาในเวอร์ชันใหม่สรุปหน่วยหนึ่ง
ใส่สวิง ขาย
ยังเป็นหน่วยหนึ่งอยู่ใช่ไหม
หน่วยหน่วยหนึ่งเหมือนเดิม
ยังไม่เป็นสองหน่วย
ไม่ครับ ตัวเก่านั้นขาย
คันเก่าขายขายได้แล้ว
ก็มีคนมาเช็คราคาอะไรอย่างเออนี่แล้วแต่
อ่า
ยังไม่ปล่อย
อืม
เพราะว่าเอาตัวเก่ารับงานไปก่อน
ก็
เพราะว่าทำคันนี้เสร็จก็
นี่
น่าจะธันวา
ธันวา
ครับเพราะว่ามันเข้าพรรษาพอดี
เรารับงานเท่าไหร่ ถ้าทำเสร็จนี่หรือเท่าเดิม
ราคาก็อัพขึ้นครับผมเพราะว่า
เป็นตัวใหญ่แล้วเนาะ
ครับตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ตัวท็อปก็จะเป็น สตาร์ทเท่าไหร่
สตาร์ทที่ งานละสองหมื่นสองหรือสองหมื่นถ้วนครับประมาณนี้แล้วแต่ระยะทาง
สองหมื่น สองหมื่นต้องมีขั้นต่ำระยะทางถ้าแถวบ้านก็ประมาณสองหมื่น
ครับ
สองหมื่น เราได้เท่าไหร่
อะไรนะครับ
เราได้เท่าไหร่
ได้ประมาณ หมื่นกว่า
หมื่นกว่า
ครับหมื่นนิด
น้ำมันเราล่ะ น้ำมันรถแห่น้ำมันเครื่องปั่นเนาะ
ๆครับ
ประมาณเท่าไหร่สามชั่วโมง
สามชั่วโมง เครื่องปั่นก็ประมาณพันนิดๆครับ
พันนิดๆรถแห่ก็ตอนนี้เอเจ็ดร้อยก็ต้องมีบวกเยอะ
รถแห่ก็ ใช่ครับผม
เฉลี่ยงานหนึ่งเราเหลือประมาณเท่าไหร่อ่ะ ห้าหกพันแปดพันนะ
ประมาณประมาณเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดพันลงหรือหรือหกพันประมาณนี้แหละ
เจ็ดพัน อาจจะเหลืออยู่แล้วครับประมาณหกพันอ่ะตีตีต่ำตีต่ำ
ครับ ครับ
ตีต่ำไปเลยเหลือประมาณหกพัน แต่เราต้องลงทุนนะครับ ประมาณต้องมีห้าล้าน
ใช่ครับต้องมีห้าล้าน
ต้องมีห้าล้านนะครับดูโครงดูบอดี้
ถ้าคันใหม่ก็ แกะกล่องก็น่าจะ ที่เขาทำหกล้านอ่ะ
หกล้าน
ครับ อันนี้เราประหยัดต้นทุนก็คือเราทำโครงเอง
นี้ทำเองถ้าถ้าเอารถกับเงินไปให้เขาต้องมีประมาณเจ็ดล้านได้ไหม
ประมาณหก
หกล้าน
หกล้านลงมาน่ะ
หกล้านนี่รถเราไหม
รถเรา
หกล้านรถเรา
ครับคือเราซื้อไปรวมรถอะไรประมาณนี้ ทั้งหมดเลย
แต่ถ้ารวมหมดก็ประมาณเคยถามของใครวะเจ็ดล้านกว่าประมาณเจ็ดล้านห้า
ครับ
ตัวนี้คือบอดี้โครงสร้างเขาขึ้นเองหมด
ครับขึ้นเอง
เทียบกับแบคโฮแล้วครับเป็นไงครับ
แมคโครเป็นเงินเซ็นครับผม
<laughs>
<laughs> ก็ต้องขายแมคโครออกครับเพราะว่า เอ่อ
เจ็บ
ลองแล้วครับ
เรามากี่ปีครับ
ไม่เข้าท่าครับผม <laughs> สองปีสองปีครับ
เอ็งเรากี่ปีสองปีหรือปีเดียว สองปีครับ
มันไม่มีเวลาด้วยแหละเพราะว่า มีรถแห่ด้วย
แล้วต้องบอกก่อนว่าแมคโคร ไม่เหมือนรถแห่เนาะ
ครับ
รถแห่ไป ข้าวไม่ต้องห่อไม่ต้องอะไรเขาเลี้ยงเขาดูแลเราหมดครับ
ครับ ครับ
ไม่เหมือนแมคโครครับแมคโครต้องห่อข้าวห่อน้ำไปครับไปทำงาน สบายกว่า
สบายครับ
รถแห่มีเงินเซ็นไหม มีไหมเก็บเงินไม่ได้
นานๆจะมีทีครับ
ยังไง
แต่ส่วนมากก็ จะให้เงินสดทุกงาน
เพราะว่า
บางทีเจ้าภาพก็ ที่ที่ว่าเซ็นนั่นก็คือว่าโอนตามหลัง
ทิปอีก อ๋อแต่ไม่เคยโดนโกงใช่ไหม
แต่บางทีอาจจะสามสี่วันเงี้ย
แต่ไม่เคยโดนโกง
แต่แต่ถ้าว่าโดนโกงไม่ครับเพราะว่า
ไม่มีประวัติใช่ไหม
ไม่มีประวัติครับผม
อืม
ครับ
น่าไปต่อไหม มีคนว่าคุ้มไหมเอาเงินสี่ห้าล้านไปลงทุน
ก็ ถามว่าสี่ห้าล้านก็บ้าครับผมถ้าไม่บ้าก็ไม่ได้ครับ
อืม
ครับ
เขาบอก
ใจรักครับ
มันต้องใจรักด้วยเนาะ
คันนี้เป็นคันที่สามแล้วนะครับ
สามของภูสิทธิ์เปลี่ยนชื่อไหมครับ
คันที่สาม ไม่เปลี่ยนครับผม
อืมเปลี่ยนชื่อครับเอาชื่อลูกสาวสิครับ
ชื่อนี้ ชื่อลูกสาวอ่ะ
<laughs>
<laughs> เอาเอาชื่อนี้เลยครับผม
อ้าวมีคนว่าบ้าบ้าไม่บ้าไม่รู้ประมาณเราตั้งกี่ปีคืนทุนเนาะ
รถเก่าผมประมาณ ประมาณสามปี
มันพูดเรื่องคืนทุนไม่ได้เนาะเพราะว่ามันต้องอัปเดตระบบไปเรื่อย
ครับเพราะว่า ระบบระบบมันมาทันสมัยทุก
ๆมันต้องอัปเดตไปเรื่อยๆครับ
ทุก ทุกทุกทุกเอ่อทุกปีเพราะว่ารถแห่ถ้าทำไม่ทันก็ งานก็ไม่ค่อยได้อีก
ใช่ แล้วรถมันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยครับรถ
ครับ
รถต้องร้อยการแห่การเดินทางไปเพราะว่าเจ้าภาพเขามีกำหนดของเขา ยังเคยมีไหมไปเลท ไปเลทไปช้า
เลท อ่าถ้าเลทก็ช่วงเทศกาล รถติด
แต่เขาก็ไม่เป็นไร
ไม่ครับเขาเขา
มีไหมมีพลาดไหมพลาดแบบ ไม่ได้ไปตาม จ้าง
เอ่อ ถ้า เหมือนว่ารถเรามีปัญหาอะไรนี้เราก็เอารถคันอื่นไปแทน ครับ
ขอแค่เราหาให้แทนใช่ไหม
ใช่ครับ
เจ้าภาพก็โอเคครับบางทีก็นี่แบบทำไมต้องลงทุนบางทีรถอาจจะจำเป็นต้องเป็นรถห้างรถอะไรรถใหม่รถสดจริงๆครับ เพราะทุกนาทีมันมีค่าครับอย่างงานทุกอย่างเขากำหนดมาแล้วครับ เขากำหนดเขามีงาน มีเป้าหมายของเขาครับนี่ก็จะเป็นชุดโครงแห่ หลายคนว่าบ้านะครับลงทุนไปสี่ห้าล้านครับมาเอาแค่ห้าหกพัน
ครับผม
คิดง่ายๆแมคโครยังห้าหกล้านใช่ไหมสี่ห้าล้านแมคโคร
ครับ
ยังทำงานรายเดือนเดือนละแสนสองแต่ รถแห่แสนสองประมาณกี่วันได้
แสนสอง
บางทีวันหนึ่ง
ถ้าวันหนึ่งมีสามงานก็
วันละหมื่นกว่าสองหมื่นเนาะ
หมื่น ตีไปประมาณสองหมื่นครับถ้าสามงาน
สองหมื่นอืม
หรือว่าอาจจะได้เยอะกว่านั้น
ใช่
บางทีอาจจะได้น้อยบางทีก็อยู่ที่
อืม
อ่าต้นทาง
บางทีเล่นเสร็จเนาะมีเหมาเพิ่มอีก
ครับ
เหมาจ้างพิเศษอีกชั่วโมงเท่าไหร่
อ่ารถคันใหม่นี้ผมตีไว้ชั่วโมงละประมาณ หกพันกว่าคือว่า
หกพัน
คือคือส่วนมากจะจะจะเหมาเอา เหมาเลย
ใช่
ครับ
ก็เสือนอนกินเนาะเสือนอนกินนะถ้าเทียบกับแมคโครแมคโครก็อีกแบบหนึ่ง มันว่ากันไม่ได้เพราะว่าคนเรามันชอบไปเหมือนกันครับอย่างเขาก็เคยมีแมคโครมาแล้วครับหนูเจ็บมาเยอะนี่หนูเจ็บมาเยอะ <laughs> ไม่เอาอีกแล้วใช่ไหม
ไม่เอาครับผม
ฮะ <laughs> ขนาดแมคโครป้ายแดงไงครับแมคโครป้ายแดงส่งงวดนี่ ไหวอยู่ใช่ไหมตอนแมคโครเนี่ย
ถ้าถ้าถามว่างวดไหวไหมไหวครับที่ ที่เล่นมานะครับแต่ ปัญหาคือ เราต้องเอาเงินจากที่อื่นมาหมุน
ใช่
มันไม่ได้ใช้ว่า
จบมันงานต่องาน
เอา ครับมันต้องเอาเพราะว่าผมมีรถแห่ด้วยมันต้องเอาเงินรถแห่มาหมุนไมโคร
เหมือนว่าต้องเอารายได้จากรถแห่มาประคองงวดของแมคโคร
ครับ ครับ
แมคโครก็ต้องหาเงินทุนมาหมุนน้ำมันครับ
ครับ
แล้วก็งานนี้เงินเซ็นงานหน้าก็เซ็นถ้าไม่ให้เซ็นกูก็ไม่ให้ทำ
ครับ
ทวงเงินก็ด่ากลัวไม่ได้หรือไง
<laughs>
<laughs> นี่คือเรื่องจริงครับ นี่ก็เปรียบเทียบให้ฟังครับหลายคนบอกว่าวอลลี่เรื่องอะไรครับก็ฟังจากเท่าแก่เอง เนาะเดี๋ยวรอติดตามครับ ภูสิทธิ์ออนทัวร์ ก็ยังเป็นหน่วยหนึ่งเหมือนเดิมครับถ้ายังมีหน่วยเดียวครับเพราะว่าไม่ทำหน่วยสองหน่วยสามบางที
ครับ
บางทีลูกค้า เขาน้อยใจเนาะ เขาจ้างเงี้ยทำไมไม่ได้หน่วยสองเงี้ยทำไมไม่ได้หน่วยหนึ่งเงี้ย
เพราะว่า หน่วยหนึ่งหน่วยสองคือ ที่ผมเจอมานะครับ รถเหมือนกันแต่นักดนตรี
ไม่เหมือนกัน
คนละวง ครับบางทีเขาก็จะติตรงนี้ครับ
อืมเขาอยากให้งานเขาสนุกสนุกเนาะแต่มันไปไม่ได้อีก
บางทีรถหนึ่งรถนี้ ครับ มันก็เลยทำหน่วยเดียวดีกว่า
ใช่
ไม่อยากปวดหัวครับผม
อืม
เพราะว่างาน วันหนึ่งบางทีมีสองงานบางทีเรารับชนกันอย่างเงี้ยมันมันยาก
ครับ
ถ้ามีสองหน่วยมันก็ที่เขาทำหกเจ็ดหน่วยคือว่าเขาเก่งมากครับยอมรับเลยครับ
แต่เราเอาแค่นี้พอใจแล้วนะครับอ่า
ครับ พอใจแล้วครับคันเดียว
สนใจรถแห่ภูสิทธิ์นะครับติดต่อเสียสันได้ครับ
เอาเราทำเต็มร้อยครับ
อืมเดี๋ยวรอดู เจ็ดร้อยครับนู่นเจ็ดร้อย เดี๋ยวรอครับ coming soon เร็วๆนี้ปลายปี
ช่วง
ปลายปีน่าจะเสร็จ
ครับ <coughs> รับงานไว้แล้ว
ประมาณปลายปี
อ่า วันที่ประมาณที่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าธันวา
ธันวา ครับผม
เดี๋ยวรอติดตามบ้านอะไร
อยู่แถวบุรีรัมย์
ครั้งแรกเลย บุรีรัมย์
ครับ
อืม
แล้วก็ฝากร้านด้วยนะครับโชว์พัฒนาการช่างครับผม
เออโอเคครับ
ครับที่ทำ โครงรถแห่นะครับ
ที่นี่
ฝากฝากด้วยนะครับผม
อืมอยากได้ครับติดต่อเสียสันได้ครับภูสิทธิ์ออนทัวร์ครับ
ทำทั้งเครื่องเจาะน้ำครับเครื่องเจาะน้ำนะครับ เจาะทะลุนรกครับผม
เจาะบาดาล
ครับหรือว่าเจาะบาดาลนะครับ
อ่ะเจอกันครับ อืม
<laughs>
ฝากติดตามภูสิทธิ์ออนทัวร์ด้วยครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ